บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในสมัยของโนอาห์ฉันใด ก็จะเกิดขึ้นในสมัยของบุตรแห่งมนุษย์ฉันนั้น ผู้คนกินดื่ม แต่งงานเป็นสามีภรรยากัน จนถึงวันที่โนอาห์เข้าไปในเรือ น้ำวินาศก็ได้ท่วมเขาเหล่านั้นจนตายสิ้น ในสมัยของโลทก็เช่นเดียวกัน ผู้คนกิน ดื่ม ซื้อขาย ปลูกพืช สร้างบ้าน แต่ในวันที่โลทออกจากเมืองโซโดม ไฟและกำมะถันได้ตกลงจากท้องฟ้า มาเผาผลาญเขาเหล่านั้นจนตายสิ้น ในวันที่บุตรแห่งมนุษย์จะทรงสำแดงองค์ ก็จะเป็นเช่นเดียวกันด้วย ในวันนั้นคนที่อยู่บนดาดฟ้าและมีข้าวของอยู่ในบ้าน จงอย่าลงมาเอาของเหล่านั้นเลย คนที่อยู่ในทุ่งนาก็เช่นเดียวกัน จงอย่าหวนกลับมาอีก ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงเรื่องภรรยาของโลทไว้เถิด ผู้ใดที่พยายามรักษาชีวิตของตนไว้ ก็จะสูญเสียชีวิตนั้น และผู้ใดที่เสียชีวิตของตน ก็จะรักษาชีวิตนั้นไว้ได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ในคืนนั้น คนสองคนที่นอนเตียงเดียวกัน คนหนึ่งจะถูกรับไป อีกคนหนึ่งจะถูกทิ้งไว้ หญิงสองคนที่กำลังโม่แป้งอยู่ด้วยกัน คนหนึ่งจะถูกรับไป อีกคนหนึ่งจะถูกทิ้งไว้ บรรดาศิษย์จึงทูลถามว่า เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นที่ใด พระเจ้าข้า พระองค์ทรงตอบว่า ที่ใดมีซากศพ ที่นั่นบรรดาแร้งจะมาชุมนุมกัน ข้อคิดจากพระวรสาร ปรีชาญาณแปลกใจว่าสติปัญญาของมนุษย์ติดอยู่กับแค่ผลงานงดงามน่าอัศจรรย์ของพระเจ้า แต่ไปไม่ถึงต้นตอคือพระเจ้าพระผู้สร้างสิ่งเหล่านั้น หากเขาเชื่อเฉพาะสิ่งที่เห็นและพิสูจน์ได้ เขาจะมามัวเสียเวลาศึกษาแล้วพูดว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหลือเกิน ยังมีอีกมากที่เราไม่รู้และยังอธิบายไม่ได้ ทำไม เพราะที่เขายังไม่รู้และยอมรับออกมานั้นแหละคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ในโลกนี้จึงคุ้มค่าที่จะรักพระเจ้าที่เรามองไม่เห็น ผู้รักษาชีวิตไว้จะทำให้ชีวิตเสียไป แต่ผู้ที่ยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่พระเยซูเจ้าจะรอดพ้น ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ คนหนึ่งจะถูกทิ้งไว้ คนหนึ่งจะถูกรับไป เราเป็นคนไหนหรือ